สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่าย วิดีโอให้ดูในในลักษณะที่ ยามเช้านะคะ แปดโมงกว่า ของวันที่สิบเจ็ดนะคะ ในลักษณะที่ตอนกลางวันกับกลางคืนที่ถ่ายให้ดูวิดีโอนะคะ หมายถึง ยามเช้า ในระหว่าง กับกลางคืนแตกต่างกันยังไงนะคะนี่คือถนนสายบัวขาว นี่จะเปรียบถ่ายและเปรียบเทียบให้ดู ว่า กลางคืนมีผู้คนมากมายขนาดไหนนะคะ อันนี้สายบัวขาว ร้านแม่ต้อยเบียร์บาร์อยู่ ถนนสายสองอันนี้ถนน บัวขาวนะคะ แตกต่างกันไหมคะ กับตอนกลางคืน นี่คือ เส้นทางที่มี นักท่องเที่ยวมากที่สุด ของพัทยานะคะ ในระหว่างกลางวันกับยามราตรีนะคะ นี่ นี่คือตอนกลางวัน ถ้ากลางคืนจะอีกในลักษณะหนึ่งนะคะ นี่คือ การเปิดเมืองแล้วนะ นี่คือถนนสายบัวขาว ซึ่งวันนี้ดิฉันได้เดินทางมาตรวจ เอ ที เค ที่หน่วยงานของดิฉันนะแต่เช้าแต่ดิฉันบังเอิญดิฉันตื่นสายนะคะ นี่ถนนสายบัวขาว